ล็อกตรงกลางเป็นล็อกล่างสุดนี้ไว้สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทนะครับถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องให้กดล็อกรถก่อนหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับกดล็อกรถก่อน พอล็อกรถเสร็จแล้วก็ใช้ปุ่มล่างสุดครับกดค้างไว้กดแบบนี้ค้างไว้แล้วก็ปล่อย สตาร์ทเครื่องให้อัตโนมัตินะครับพอสตาร์ทเครื่องเสร็จกระจกมองข้างก็เปิดออกพร้อมใช้งานตัวนี้ถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทเครื่องแล้วกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่มีมันจะไม่ดับ นะครับแต่ถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทเสร็จเอารีโมทเก็บใส่กระเป๋าเดินหายไปเลยปล่อยไว้งี้นะไม่ทำอะไรกับรถอีก10 นาทีมันดับเอง ก็จะดับเครื่องมันไปเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็
แล้ว ถ้า
ครับผม
ตอนนี้ล็อกใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ล็อกอยู่
เสร็จปุ๊บ
ถ้าเราจะขึ้นไปขับรถก็กดคลายล็อกเปิดประตูก็ขึ้นไปขับได้เลยจะไม่ดับนะครับ
อ่า โอเค โอเคแล้วก็
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราจะดับเครื่องก็กดปุ่มนี้ค้างไว้
เท่าเดิม
เหมือนเดิม5 วิ เราก็ดับเครื่องไปเลย ขึ้นรถก็กดคลายล็อกขึ้นได้เลยนะแล้วก็ ตัวปุ่ม push start ปุ่ม push start ก็ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย เหยียบเบรกกด
ทั่วไป
แล้วก็ปล่อย ครับเหยียบเบรกกดแล้วก็ปล่อยได้เลย ครับผมเขาก็สตาร์ทเครื่องให้ ครับแล้วก็ในระหว่างที่ขับรถจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้เขาจะล็อกให้ทั้ง4บานเลยนะครับ ถ้ามี
อยู่ที่ความเร็วใช่ไหม
เริ่มตั้งแต่เหยียบเบรกออกตัวเลยครับ เข้าเกียร์เหยียบเบรกเขาก็จะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้แบบนี้เลย
อ๋อ ครับ
ล็อกให้หมดเลยแล้วก็ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องอยู่ มีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แบบนี้นะ
ครับ
เราลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้
ครับ
ลงมาจากรถแล้วก็เอารีโมทล็อกไว้ได้นี่เลย ล็อกไว้เสร็จเดินไปธุระเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราแวะปั๊มเข้าห้องน้ำลงมาจากรถสตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์ไว้เอารีโมทล็อกได้
ครับ
สตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ไปธุระเสร็จกลับมาจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกได้เลยขึ้นไปขับต่อได้ นี่เลยนะครับ ง่ายๆเลย
แล้วถ้าเกิดว่า
ก็ ดับเครื่องก็เหยียบเบรกด้วยนะ ด้วย
จะเบรกด้วยดับเครื่อง แล้วกรณีเมื่อกี้ที่บอกว่า
ครับผม ครับผม
เรากดปุ่มล็อกตอนที่สตาร์ทรถมีคนอยู่ในรถ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนในรถอยากจะออก
ออกได้ออกได้
ออกได้แต่
ออกได้แต่มันจะไม่ล็อกกลับแล้ว
ประตูก็จะ on ไว้เลย
ใช่ก็จะเปิดอยู่ในโหมด on ไปเลย
ได้
นะครับแล้วก็ตัวปุ่ม push start นะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นการเปิดกุญแจเหมือนเปิด ACC on แล้วก็ off กด1ครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกจะเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้เป็นสัญญาณ ACC กดครั้งที่2เป็นไฟ on ก็เปิดไฟหมดทุกอย่างเลยกระจกกดขึ้นลงได้
ครับ
กดครั้งที่3ปิดก็จะวน1 2 3 นะครับ
ก็ทั่วไป push start ทั่วไป
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะมีการขโมยก็คือล็อกไว้
คล้ายๆกัน
ถ้าเราล็อกอยู่ระบบจะไม่ให้สตาร์ทครับ มันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้ ถ้าเราล็อกไว้งี้นะก็สตาร์ทไม่ได้เราต้องคลายล็อกรถแล้วเขาถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องได้
Yeah.
แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี smart key ด้วย smart key คือพอเราดับเครื่องเสร็จแบบนี้ลงจากรถถือรีโมทไปเลยลืมล็อกรถห่างจากรถ 3 เมตรครับ
ล็อกเอง
ล็อกเองอัตโนมัติเลย ถ้าเอารีโมทไปห่างจากรถ 3 เมตร ล็อกเองอัตโนมัติเราถือเข้าใกล้ระยะ 1 เมตรครับรถจะ auto lock อัตโนมัติแล้วก็คลายล็อกให้เลยเปิดประตูได้
ออนอัตโนมัติ
ใช่
ภายใน1 เมตร
ใช่เข้าใกล้ระยะ 1 เมตรแบบนี้